ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมในปักแรกในเดือนธันวาคมนี้ ในปักแรกนี้ ชาวลัคนาราศีกุมนั้น คุณจะมีความโชคดีในเรื่องของการเงินการทองและการงานเป็นอย่างยิ่ง เรามาเริ่มจากในเรื่องของการงาน การงานของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงนี้ต้องบอกว่า คุณจะได้รับความช่วยเหลือคำแนะนำหรือ สิ่งดีๆ ที่จะทำให้การงานของคุณนั้นเจริญก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว รวมทั้งอาจจะมีการงานเข้ามามากมายทำให้คุณนั้นอาจจะต้องเลือกเลยว่าคุณจะทำงานไหนก่อนดี ซึ่งงานนั้นจะทำให้คุณนั้นสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม ในช่วงนี้การงานของชาวลัคนาราศีกุมนั้นจะมีโอกาสได้มาอย่างไม่หวาดไม่ไหวทำให้คุณอาจจะรับมือกับงานไม่ทันเลยทีเดียว งานอาจจะล้นมือ แต่คุณนั้นก็ยังมีความสามารถในการแก้ไขปัญหาหรือวางแผนทางการงานได้เป็นอย่างดีทำให้การงานของคุณนั้นจะมีเสถียรภาพและมีความมั่นคงได้อย่างมั่นคงและก้าวกระโดดมากๆเลยทีเดียว ในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีกุมก็เช่นเดียวกัน คุณมีโอกาสได้รับเงินก้อน ได้รับเงินตกเบิก หรือว่าได้รับเงินจากสิ่งที่คุณได้กระทำ แม้กระทั่งคุณอาจจะรอเงินจากงานใดงานหนึ่งอยู่ คุณก็มีโอกาสที่จะสำลิดผลในช่วงนี้เช่นเดียวกัน การเงินของคุณในช่วงนี้จะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ทำให้คุณนั้นได้จับจ่ายใช้สอยได้เป็นอย่างดี แต่ก็อาจจะมีบ้างที่คุณได้ใช้จ่ายใช้สอย เกี่ยวกับความสุขของคุณไม่ว่าจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยว การเที่ยวเตะของคุณ หรือการออกรถใหม่ก็อาจเป็นไปได้ ชาวลัคนาราศีกุมในช่วงนี้ต้องบอกได้ว่าการเงินของคุณในช่วงนี้เข้ามาอย่างสะพัดเลยทีเดียวทำให้คุณนั้น มีความสุขกับการที่ได้จับจ่ายใช้สอยหรือหาความสุขให้กับตัวเองมากพอสมควร ในเรื่องของความรัก ความรักของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงปักแรกในเดือนธันวาคมนี้ต้องบอกว่า คนโสดนั้นอาจจะยังไม่ค่อยเปิดใจให้กับใครมากมายสักเท่าไหร่นัก เพราะรู้สึกว่าการทำงานหรือชีวิตส่วนตัวก็มีปัญหามากพออยู่แล้ว ไม่อยากให้มีใครเข้ามาวุ่นวาย ดังนั้นในช่วงนี้คนโสดนั้นอาจจะมองข้ามในเรื่องของความรักไปก่อน และมุ่งเน้นในเรื่องของการงานและการเงินให้กับตัวเอง คุณจะมีความสุขให้กับตัวเองมากกว่า แต่สำหรับคนที่มีคู่หรือมีครอบครัวอยู่แล้ว ช่วงนี้อยากจะให้ระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของอารมณ์ ในเรื่องของความไม่ปล่อยวาง อาจจะทำให้คุณนั้นใช้อารมณ์ในการพูดคุยกันมากเป็นพิเศษ แต่ก็ยังถือได้ว่า คุณยังสามารถที่จะมีเหตุผลในการพูดคุยกัน และการถกเถียงกันส่วนใหญ่ก็อาจจะมาจากความรักความสัมพันธ์หรือการสร้างอนาคตร่วมกัน ก็ยังถือว่าเป็นมูลเหตุที่นำไปสู่หนทางดีๆของชาวลัคนาราศีกุมและคู่ครองของคุณ ดังนั้นหากคุณรู้แบบนี้การถกเถียงหรือการคิดเกี่ยวกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น แม้กระทั่งในความคิดเห็นในการดำรงชีวิต อาจจะมีความแตกต่างกันไปบ้าง แต่ถ้าหากปรับจูนเข้าหากันเชื่อได้ว่าความรักของคุณกับคู่ครองของคุณนั้น จะมีความมั่นคงยั่งยืน และมีความสุขได้อย่างแน่นอน